โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะพามาหากุญแจใน dungeon ใน map ของ inazuma นะในเมืองอะไร Tatarasuna โอเค เดี๋ยวเราไปหาดอกแรกกันเลย นี่คือตำแหน่งของกุญแจนะที่ผม mark เอาไว้สามที่นะ มาที่ดอกแรกเดี๋ยวเรา warp มาตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเดินตรงไปเลย วิ่ง นี่ครับจะอยู่ใต้ล่างตรงนี้เลย ดอกแรก นี่แหละ ตรงนี้แหละ ซึ่งกุญแจเนี่ยจะห่อด้วยหีบนะ เป็นหีบ common ตรงนี้นะครับ ดอกแรก
ここだよ。
อันต่อมาให้ warp มาที่เดิมอีกแล้วนะครับ แล้วเราก็จะทำการบินไปยังที่สูงนะ
走るより飛ぶ方が早いよ。
นี่นะมันจะอยู่แถวๆตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิด ดอกที่สอง มาดอกที่สามกันเลยฮะ ดอกที่สามให้ teleport มาตรงนี้ คงไม่ไกลหรอกมั้ง โอเค ดอกที่สามให้เราเก็บต้นอิเล็กโตรกรานัมไปนะ แล้วก็เข้าไปในสายฟ้า โอเค แล้วเข้ามาตรงนี้นะครับ หีบที่สามจะอยู่ตรงนี้เลย นี่แหละ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวตายแล้ว โดนไฟฟ้าช็อต